นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หาแฮนด้วยอยู่ผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail กันเช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 3.6 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch 3.6 เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มตัวละครเข้าใหม่ถึง 2 ตัวเลยฮะ อ่ะ ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของ Evernight ฮะ มันก็คือมัสเซเว่นในอีกร่างหนึ่งนั่นเองอะเนาะ ซึ่งก็จะมีทางฝั่งของครึ่งหลังเรือครึ่งหลังก็จะเป็นทางฝั่งของตัว Dan Heng Dan Heng ร่างใหม่เลยเนาะ ซึ่งก็จะมีทางฝั่งของกิจกรรมด้วยนะ ซึ่งกิจกรรมช่วงแรกก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเอากลับมา rerun นะซึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่นอันไหนเนาะ ซึ่งก็จะได้ของรางวัลไปตามนี้เลยฮะที่มันจำกัดเอาไว้เนาะ ซึ่งก็จะมีของรางวัลเก่าๆที่เอากลับมา rerun ให้เราได้รับกันด้วย เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละ ก็จะมี rank ผู้เล่นด้วยเนาะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมฮะ ให้เราเลี้ยงมังกรตัวนี้แหละ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของคอนเทนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ถาวรนะ บอกเลยว่าคอนเทนต์เนี้ยเหมาะสำหรับเราพวกวานๆทั้งหลายนั่นเองอะเนาะ ก็คือเหมาะสำหรับสายเติมแหละสำหรับคอนเทนต์นี้เพราะว่ามันจะให้เราจัดถึง 3 ทีมเลยฮะ คือ 3 ทีมเลย มันค่อนข้างที่จะใช้ตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่งแน่นอนนะผมก็ไม่น่าจะเล่นคอนเทนต์นี้ละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะรู้จักคร่าวๆแล้วเนาะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่เหลืออีกอะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของ YouTube Official กันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดของ patch นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างอะเนาะ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางฝั่งของ YouTube Official แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดของ patch เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะของ 3.6 สำหรับกิจกรรมช่วงแรกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกทางฝั่งของตัว Dan Heng ฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่แจกฮะ น่าจะแจกทีทางฝั่งของครึ่งหลังเลยเนาะ ก็จะได้รับมาแบบฟรีๆเลยสำหรับคนที่เข้ามา login เนาะ สำหรับช่วงกิจกรรมครึ่งหลัง อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเลี้ยงมังกรนะที่ผมบอกไปข้างต้นนะ เอาง่ายๆคือเราต้องมา management การบริหารจัดการมังกรตัวนี้แหละ ฝึกซ้อมน้องตัวนี้แหละ อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็กิจกรรมที่เอากลับมา rerun นะ ผมมองว่ากิจกรรมนี้น่าจะถาวรนะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันได้เพิ่มฟังก์ชันมาก็คือเพิ่มฟังก์ชัน multiplayer เข้ามา ก็ถาวรนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ อันนี้ก็ต่อมาก็คือเป็นกิจกรรมป้ายยานั่นเองเนาะ ก็คือเอาตัวละครป้ายยาผู้เล่นแหละ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของคอนเทนต์ใหม่เนาะ ก็เนี่ยนะคอนเทนต์วานที่ผมว่าไป ก็หลักๆแล้วเนี่ยมันจะให้เราจัดถึง 3 ทีมเลยนั่นเอง ซึ่ง Final Boss มันก็คือไลกัสแหละเนาะประมาณนี้ แล้วก็ Relic เซตใหม่ก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะ มีอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับ patch นี้เนาะ ก็อ่ะกิจกรรมทั้งหมดโดยรวมก็อาจจะน้อยๆนะ เพราะหลักๆแล้วนะมันก็จะไปโฟกัสทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักซะมากกว่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู gameplay ทางฝั่งของตัว Evernight กันดีกว่าว่า gameplay ของนางเนี่ยเป็นยังไงกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ห้อง test ทางฝั่งของตัว Evernight เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะสำหรับตัว Evernight เนี่ยก็จะเป็นผ่านความทรงจำแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งด้วยเนาะ อ่ะ สำหรับตัว Evernight ในการมาของเขาเนี่ยก็จะเป็นการมาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัวผ่านความทรงจำโดยเฉพาะฮะซึ่งมันก็จะเป็น
やっぱり可愛いね。
passive ของเขาอะก็คือยิ่งตัวทางฝั่งของตัวละครที่เป็นผ่านความทรงจำในทีมเนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ภูตความทรงจำในทีมเนี่ยก็จะยิ่งสร้าง damage แรงเท่านั้นนั่นเองอะเนาะซึ่งก็จะสามารถจัดได้ตามขวานี้เลยเนาะซึ่งก็จะได้ buff ถึงสูงสุดถึง 65% เลยซึ่งจะเป็น buff ให้ทางฝั่งของภูตความทรงจำโดยเฉพาะเลยเนาะซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง
正解。
เดี๋ยวเราไปลอง test gameplay ทางฝั่งของตัว Evernight กันหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับตัว Evernight เนี่ยก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ mechanic ทำความเข้าใจได้ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรนะสังเกตได้ว่าจะมี
虹が導くままに。
stack ซ้ายล่างทางฝั่งของตัว Evernight เนาะซึ่งก็จะเก็บได้สูงสุดถึง 16 stack เลย ซึ่งเราก็สามารถเก็บได้ทะลุ stack ได้เลยนะเดี๋ยวเอาง่ายๆฮะมันสามารถเก็บแบบเกิน max max ได้เลยนั่นเอง
のんびりでいいんですよ。
ว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะ
頭は。
ซึ่งวิธีการเก็บ stack ของตัว Evernight เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบฮะก็คือสามารถให้เพื่อนในทีมเนี่ยช่วยเก็บก็ได้หรือจะให้ทางฝั่งของตัว Evernight เนี่ยเก็บเองก็ได้นั่นเองเนาะแล้วก็ทางฝั่งของไอ้เจ้าแมงกะพรุนเนี่ยก็จะสามารถช่วยในการทำ damage ได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ทางฝั่งของตัวแมงกะพรุนเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยน phase ตัวเองได้ด้วยนั่นเองซึ่งก็จะสามารถเปลี่ยน phase ตัวเองเป็นสีแดงได้ถามว่ามันต่างกับสีขาวปกติยังไง ซึ่งสีแดงเนี่ยมันก็จะสร้าง damage ได้แรงกว่าสีขาวนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน ซึ่งวิธีจะทำให้เจ้าแมงกะพรุนเนี่ยเปลี่ยน phase เป็นสีแดงได้ก็ต้องกดทางฝั่งของตัว ulti Evernight เท่านั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าเนาะกว่าจะถึง phase ทางฝั่งของตัว Evernight
私がやる。
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ถึง phase ของ Evernight แล้วโอเค ซึ่ง skill ของนางเนี่ยก็จะเป็น skill ที่เอาไว้เรียกทางฝั่งของเจ้าแมงกะพรุนออกมาเนาะซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ในสถานะโจมตีแล้ว
もてなして。
ซึ่งเราก็สามารถกด ulti เพื่อให้เจ้าแมงกะพรุนของตัว Evernight เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ด้วยนั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เอง
大丈夫。目を閉じて夜が来た。おやすみ。
ซึ่งก็ตอนนี้สังเกตได้ว่าตอนนี้แมงกะพรุนเนี่ยก็เป็นสีแดงแล้ว ซึ่งมันก็จะสร้าง damage ได้แรงขึ้นนั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้
起きて。この時間を大切に。
ก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Evernight เนาะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ mechanic ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะหลักๆ
朽ち果てて。
แล้วก็จะทำการปล่อยทางฝั่งของแมงกะพรุนออกไปในการช่วยโจมตีซะมากกว่าเนาะสำหรับตัว
もう忘れたの？
Evernight แล้วก็อีกหนึ่งอย่างฮะสำหรับตัว Evernight เนี่ยตอนที่เขาปล่อยแมงกะพรุนออกไปเนี่ยไอ้เจ้าแมงกะพรุนของตัว Evernight เนี่ยก็จะทำการหายไปด้วยเดี๋ยวเอาง่ายๆฮะทุกครั้งที่เราปล่อยแมงกะพรุนออกไปโจมตีใน phase ของเจ้าแมงกะพรุนสีแดงเนี่ยมันจะทำการระเบิดตัวตายนั่นเองเนาะนะทางฝั่งของเจ้าแมงกะพรุนเหมือนทางฝั่งของมังกรของกัสโตไรแหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะกันฮะสำหรับตัว Evernight ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่
神聖を。死の幕よ。
mechanic ทำความเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เล่นได้ง่ายๆนั่นเองเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าใครมีทางฝั่งของตัว Evernight เนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถเล่นทีมความทรงจำได้แบบเต็มประสิทธิภาพนั่นเองเนาะ
神、守れ。
แล้วก็ทางฝั่งของ patch หน้าเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของตัวไซรีนด้วยฮะซึ่งไซรีนก็เป็นผ่านความทรงจำด้วยเนาะบอกเลยว่าถ้าใครมีทางฝั่งของตัว
楽しんで。さようなら。
Evernight เนี่ยบอกเลยว่า patch หน้าเนี่ยคุณเปิดไซรีนเนี่ยก็คุ้มเหมือนกันฮะเพราะตัว Evernight เนี่ยก็มาเพื่อ buff ทางฝั่งของตัวผ่านความทรงจำโดยเฉพาะเลยฮะ
神聖を。
เอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันฮะสำหรับตัว Evernight เป็นตัวละครที่เป็นได้ทั้ง sub DPS แล้วก็เป็นได้ทั้ง main DPS เลยนั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะสำหรับตัว
神、守れ。授けます。
Evernight อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดมาทางฝั่งของข้อดีข้อเสียกันเลยดีกว่านะเพราะว่า gameplay หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็เดี๋ยวเราพูดถึงข้อดีกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับข้อดีทางฝั่งของตัว Evernight เนี่ยก็เป็นตัวละครอีกตัวที่มา buff ทางฝั่งของตัวละครผ่านความทรงจำเท่านั้นนะเน้นย้ำว่ามาเพื่อ buff ทางฝั่งของผ่านความทรงจำเท่านั้นเนาะซึ่งการมาของเขาเนี่ยมันก็จะมา buff ทางฝั่งของตัวภูตความทรงจำโดยเฉพาะฮะซึ่งมันก็จะทำให้ทางฝั่งของภูตความทรงจำในทีมเนี่ย buff damage แรงขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมแปะภาพรายละเอียดการ buff ให้คร่าวๆก็แล้วกันเนาะว่าก็เป็นประมาณนี้ซึ่งรายละเอียดที่คุณจะได้รับ buff มันก็มีอยู่ประมาณนี้นะซึ่งคุณจัดทีมประมาณนี้คุณก็จะได้ buff ประมาณนี้นั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้หรือเอาง่ายๆยิ่งในทีมเนี่ยมีตัวผ่านความทรงจำยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ buff ในการที่คุณจะได้มาเนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วยนั่นเองเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทั้งฝั่งของข้อดีหนึ่งข้อเลยก็คือเขาสามารถเป็นได้ทั้ง sup แล้วก็เป็นได้ทั้ง main DPS เลยนั่นเองเนาะซึ่งไอ้เจ้าแมงกะพรุนของตัวมัสไม่ใช่มัสดิทางฝั่งของตัว Evernight เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะบอกตามตรงเลยว่าถ้าเป็นไอ้เจ้าแมงกะพรุนร่างแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะดึง damage ได้เต็มประสิทธิภาพอยู่พอสมควรเลยแล้วก็ต่อมาที่เขาเป็น sub DPS ได้ก็เพราะการ buff ของเขานั่นเองเนาะซึ่งมันก็ buff ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยฮะซึ่งมันก็ buff ได้ถึงสูงสุดถึง 65%เลย ซึ่งมันก็จะ buff ทางฝั่งของภูตความทรงจำเท่านั้นนะเนาะว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Evernight เนาะ อาจจะหลุดพูดเป็นมัสเซเว่นหน่อยก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะเนาะโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับข้อเสียนะค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนมากเลยฮะคือเขาค่อนข้างที่จะ must have ไปหน่อยนะสำหรับตัวทางฝั่งของ Evernight เนาะก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยคุณต้องมีผ่านความทรงจำมาคุณจะสามารถดึงประสิทธิภาพทางฝั่งของตัว Evernight เนาะถ้าคุณไม่มีตัวผ่านความทรงจำเลย คุณก็อาจจะดึงประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยมากเพียงพอฮะสำหรับตัว Evernight เนาะมันเป็นหนึ่งตัวละครที่แอบ must have ไปหน่อยเอาง่ายๆเนาะมันก็แบบควรเปิดอะเอาง่ายๆคือคุณควรเปิดหรือควรมีตัวทางฝั่งของผ่านความทรงจำติดใน ID บ้างอะเพื่อที่จะเล่นทางฝั่งของตัว Evernight เนาะแบบเต็มประสิทธิภาพประมาณนี้แล้วก็ข้อเสียต่อมาเลยก็คือถ้าเจ้าแมงกะพรุนของคุณเนี่ยไม่เข้าร่างแดงเนี่ยมันก็จะไม่ดึงประสิทธิภาพของ damage ออกมาได้เต็มที่นั่นเองเนาะเป็นประมาณนี้เอง ผมมองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไอ้เจ้าแมงกะพรุนร่างแดงเนี่ยมันจะสามารถดึง damage ได้เต็มที่สุดๆไปเลยเนาะมากกว่าร่างขาวเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับข้อดีข้อเสียทั้งหมดสำหรับตัว Evernight เนาะโดยรวมแล้วถามว่าตัวละครตัวเนี้ยดีไหมผมมองว่าก็ไม่ได้ดีมากอยู่ในระดับหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะกลางๆแล้วกันดีอยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้ดีมากแบบดีสุดอะผมบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยถ้าคุณไม่มีทางฝั่งของตัวผ่านความทรงจำเลยเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวเนี้ยก็อาจจะดึงประสิทธิภาพได้มากไม่เพียงพอนะถามว่า patch เนี้ยควรเปิดไหมสำหรับตัว Evernight ถ้าคุณมีตัวผ่านความทรงจำเนี่ยก็เปิดไปเลยฮะผมว่าก็คุ้มค่าสำหรับตัว Evernight เนาะหรือถ้าคุณมองการไกลอยู่เนี่ยก็ไปเปิดทางฝั่งของไซรินเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะดีอยู่พอสมควรนะในอนาคตเนาะผมมองว่าก็น่าจะเล่นกับตัว Evernight ได้ด้วยซ้ำนะสำหรับตัวไซรินที่จะมาใน patch หน้า โดยรวมแล้วถ้าคุณมีผ่านความทรงจำเปิดนะฮะเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆอยู่ในระดับหนึ่งเลย ถ้าคุณมีผ่านความทรงจำนะสำหรับใครที่ไม่มีก็ผมว่าเก็บงบไว้ดีกว่าสำหรับคนที่ไม่มีเนาะเปิดเอาไปเปิดเฮอร์ท่าน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ <laughs> ผมมองว่าตัวละครตัวเนี้ยมัน must have มากๆเลย ควรมีผ่านความทรงจำอะเอาง่ายๆเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับข้อดีข้อเสียทั้งหมดที่ผมมองตามเนื้อผ้าแล้วก็มองคร่าวๆเนาะถ้าใครมีความคิดเห็นมากกว่านี้ก็สามารถเมนใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปหน้าตู้กาชาของ patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะอ่ะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าตู้กาชาของตัว Evernight แล้ว ซึ่งเอาจริง patch เนี้ยผมไม่กะจะเปิดตัว Evernight ด้วยซ้ำนะ ซึ่งผมอยากจะเก็บงบไว้เปิดทางฝั่งของตัวไซรีนด้วยซ้ำซึ่งทางฝั่งของตัว Evernight เนี่ยที่ผมอยากจะเปิดเพราะว่าเนื่องจากนางเนี่ยมันให้ buff ทางฝั่งของตัว path ความทรงจำเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับหนึ่งเลย แล้ว patch หน้าเนี่ยมันเป็นทางฝั่งของตัวไซรีนด้วยไซรีนเป็น path ความทรงจำซึ่งผมก็อยากเปิดไซรีนซึ่ง Evernight ผมก็อยากเปิดเพราะว่ามันให้ buff ดี แต่แบบกลัวงบอะ <laughs> งบมันมีแค่นี้อ่ะโดยรวมๆแล้วงบประมาณยังมันก็ได้ประมาณสัก90 90 80 roll โดยประมาณ ซึ่งแบบผมไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือหลุด rate เปล่าคุณผู้ชมก็เห็นอยู่ว่า 2 เกมที่ผ่านมา ผมแม่งหลุด rate ไป 2 รอบแล้วอะไม่ว่าจะเป็นเกนชินหรือเซนเลดอะแม่งหลุด rate แล้วอะ <laughs> แม่งแบบ <laughs> แม่งคือแบบ <laughs> มันเหนื่อยใจอะแม่งหลุด rate ทีแบบกูเหนื่อยอะ <laughs> อ่ะโอเค เอาว่าถ้ามันหลุด rate ผมจะไม่เปิดต่อ ผมจะเก็บการันตีไว้ให้เซรีนอ่ะผมซัดเลยแล้วกัน10 roll แรก ถ้ามันได้ก็ดี ถ้ามันหลุด rate ผมก็เก็บการันตีไว้ โอเค ถ้ามันได้เร็วก็ดี โอเค ไม่มา โอเค นี้ก็30 roll แล้ว บอกเลยว่าไม่มีการันตีดองไว้ฮะ ถ้าหลุด rate ก็หลุด rate ช่างแม่งแล้ว <laughs> จะเก็บการันตีไว้ให้เซรีน ถ้า patch หน้าเซรีนกูไม่ได้ กูพอ <laughs> ไม่พอหรอกอาจจะไปอัดหลังไม่เพิ่มแหละ <laughs> แต่จะหัวเสียนิดหน่อย เพราะแบบ การที่ผมมานั่งทำค่อนข้างที่จะมองกันไกลอยู่พอสมควรนะ <laughs> โอเค ไม่มา ไม่ได้นับแล้วกี่ roll ตอนนี้นั่งคุยกับคนดู <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มา เฮ้ย คือแบบ <laughs> งบ 5,400 กูจะเก็บงบทันไหมเนี่ย เหลือ 5,400 แล้วว่าจะเก็บทันไหม โอ้ my god ไม่มา ถ้ามันยังไม่มาอีกผมก็จะพอ ไม่อัดแล้วหลังไม่ โอเคแม่งมา คือหลุด rate ได้ อันนี้กูไม่โกรธเพราะว่าจะเก็บการันตีไว้ให้เซริน ถ้าไม่หลุดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามึงไปหลุดแผ่นหน้ากูเคือง <laughs> ถ้ามึงไปหลุดแผ่นหน้ากูเคือง กูจะโคตรเคืองเลยแหละ ขอละ เออ ได้ โอเค ได้ โอเค พอ โอเค ไม่เปิดแล้ว ไปรุ่นทีไซริน งบเท่านี้กูจะพอเปิดไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ เอามาก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยเหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมานะ เพราะว่านั่งปั่นในเรื่องของแต่ละเกมก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ โดยเฉพาะเกนชินเนี่ยตัวดีเลย นั่งสำรวจ map แล้วก็นั่งเสพในเรื่องอีก โอ้แทบจะเป็นบ้า <laughs> กว่าจะลงคลิปก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรฮะ อ่ะ เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมที่ต่อไป ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยพี่ทำให้ทุกคนรู้จักช่องนี้ผมกันอีกมากขึ้นนะเนาะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ ไปลุ้นกาชาตู้สดิน patch หน้ากันแล้วกัน อ่ะ เหนื่อยใจจริงๆ See ya.